ขอพรองค์พระแม่อุมาเทวี วาสนาดี บารมีพร้อมพรั่ง มั่งคั่งความสุข องค์พระแม่อุมาเทวี เทวีแห่งพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ทรงเป็นเทวีแห่งอำนาจวาสนา และบารมีอันสูงสุด พระองค์ทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์และความเป็นใหญ่แก่ผู้หมั่นบูชาต่อพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ผู้มีจิตศรัทธามักมาขอพรด้านความสุข ความอิ่มเอม ความผาสุกในการครองเรือน ครอบครัวที่เปี่ยมสุข ประทานบุตรที่ดี ประทานปัจจัยที่เพียบพร้อมในการเลี้ยงดูบุตรให้เติบโตเป็นคนดี ปี 2564 ก้านฟ้ากิ่งดินอยู่ในธาตุดินแล้วก็ธาตุทองนะครับ ในปีนี้คุณที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของการงาน และความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อธิษฐานจิตกราบขอพรต่อองค์พระแม่อุมาเทวี ให้ประทานความสุข ความสำเร็จ ความก้าวหน้ารุ่งเรืองอำนาจบารมี และในเรื่องของการขอบุตรได้อีกด้วยครับ EP หน้าจะพาคุณผู้ชมกราบสักการะและรับพลังมงคล พลังบวกดีๆ จากมหาเทพองค์ไหน 1 ใน 8 มหาเทพ อาวอล์ก Ratchaprasong อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอความสุขสวัสดี ความมั่งมี มีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับ โอมศรีมหาอุมาเทวี นะมาหา สวัสดีครับ